เขาบอกว่ามีงานทึมร้านเดอะเกียร์ทีวะดูก่อนร้านยังไม่กดแบบไปดูกันดีวะ
โอ้โหเมื่อกี้กับโดนเมื่อกี้กับโดนกูลืมหมดละแต่กูเรื่องมาชุบมึงก่อน
สวยเพื่อนแต่เมื่อกี้มึง
เมื่อกี้มันเหลือสองตัวท้ายละ
มึงมึงชูโพดจัดเลยนะ
ผิวไงแฟนผิว
ไอ้ฟานปะฟาน
ก็ตรงสะพานนั่นแหละแต่แบบว่าไอ้ตอนชนแล้วชุบอะไรไม่อะไรหรอกแต่อยู่ๆก็ขับรถมาขอโทษแล้วชนประตูชนประตูหลุดอ่ะ
คอมครับผมคอมครับห้าสิบบาท เหลือเท่าไหร่อ่ะหกแปด
จะสืบว่ากวนตีนเหรอ
อุ้ย
อ๋อแล้วแล้วคือคนเดิมด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ยินวะ ไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่หรอกครับเรื่องในเมืองอ่ะ
ที่เองขับรถไม่เป็นเหรอเองไม่รู้จักเบรกไม่รู้จักอะไรเลยเหรอ
อุ้ย
ผมมันมันอยู่ระยะใกล้ด้วยครับพี่ เบรกไม่ทัน แล้วต้นมันแบบมันพุ่งไปเลยอะครับพี่ผมจะเบรกมันเบรกไม่
ก็รถก็รถต้นพุ่งมีอะไรป้าก็รถต้นพุ่ง
พี่
ก็รถต้นมันแรงชิวๆขับรถชิวๆรถรถต้นมันพุ่ง
ขอโทษเสร็จแล้วก็ชนรถเพื่อน
ผมตอนนั้นผมผมขอโทษผมคิดว่าพี่ไม่ได้ยินพี่ผมก็เลยเข้าไปอีกรอบไปจะไปขอโทษอีกรอบ
เหมือนเหมือนตบหัวแล้วลูบหลังเนี่ยแบบขอโทษเสร็จแล้วก็ไป
ผมตบหลังแล้วลูบหัวพี่ตอบดิน้อง ชาเขียวแม่งไปไหนวะ
คือไม่ชอบอ่ะ เหมือนเหมือนคนส้นตีน
เรื่องชนประตูไอ้เหี้ย
ครั้งที่สองอ่ะ
กูจะรั่ว
ขอโทษครับพี่
กูดมหมีโอริโอเลยแหละเวลาเนี้ยกูดมหมีโอริโอเลยแหละ
กูเห็นในแก๊งนี้มันมาตามขอโทษเวทที่งานร้านเลยนะมันยังไม่ยอมอีกวะ
ต้องอะไรหรือเปล่า
ผมผม ถ้าผมทำ
ผมตบหัวรูปหลังแล้วผมก็เตะขาต่อล้มเลยดิ
ผมรู้ว่าผมทำผิดผมก็รีบไปขอโทษแต่ผมไอ้จังหวะที่ผมจะไปขอโทษพี่มัน มันก็มันเกิด อีกครั้งพี่เพราะว่ารถมันต้นมัน
น้องนี่ special
มันระยะไกลเลยผมไม่ได้ตั้งใจครับ
หรอ
แล้วแล้วนั้นใช่ใช่ความรับผิดชอบของพี่หรือเปล่า รถมันนู่นมันนี่มัน
พี่อะน้อง
อันอันนี้ผม
special steel
อธิบายนะผม
อยู่ในเมลล่างครับ
เมลล่าง
ใช่ครับมันอยู่ในเบล
โอเคโอเคค่อยเอาค่อยเอานะ
ได้ครับได้
เอาไงดีเพื่อนแชมป์ เราเล่นกับซัพพอร์ตกี่ใบ
แวะยิงสาวด้วยเย็ดลู่เย็ดหล่อเย็ดควย แวะแซวด้วย
ตีกันบ่อยยังอ่ะ
จบจบแล้วต่อต่อกับเบสไหม
ชอบนี่กดแก๊งเล็กอ่ะ
อุ้ย
ไม่ไหวแล้วพี่
เออชอบนี่
ใครยิงกู
ไม่ไหวได้ไง
ตีกันบ่อยยังเลยกับทัฟฟอร์ดเนี่ย
เออแค่นั้นแหละเอาหน่อยเปล่า
ผมไม่ได้อยากตีหรอกครับกับทัฟฟอร์ดเขาเขามาไล่แทงอะครับ
เอาหน่อยเปล่า
เลยคนคนยังน้อยอยู่เลย
ก็ก็ไม่พูดเยอะก็ไม่ก็ไม่พูดเยอะ
ผม
ไปไปเลย
คนยังไม่ถึงยี่สิบห้าเลยครับผมยังให้ทัฟฟอร์ดรถ
มาไหมพี่ร้านหรือไม่ไม่เล่น
ผมโดนไล่แทง
เล่นดิเล่นดิ
อยู่มานานแล้วนี่ของน่าเยอะนี่
ไอ้ผม
เออ
ผมโดนไล่แทง
โดนนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ก็ไม่พูดเยอะ เอ็ม เค จ้างดันมีไฟให้เย็ดหล่อเย็ดคุยเดี๋ยวมึงโดนกูต่อแน่ละกูรอกูจบกัน
แล้วถ้าให้เลือกระหว่างเล่นกับใจเลือกอะไร
แต่ผมผมจ่ายครับพี่ผมจ่ายคนเดียว
อันนี้พี่ชัยอยากอยากได้อะไร
อยากได้
พี่
เอาชนเรากี่รอบนะสองรอบปะ
น่าจะ
อยากอยากอยากได้สองสองเอ็มอะ
มันโดนแน่ละ
ค่าตัวเพื่อนผมมันมีราคาดิ
นี่มีมีมีราคามีราคา
เอาอยากได้ตอนนี้เลยไม่ถึงก่อนรีหกโมงเดสุด
เราไปงานร้านดีกว่า
ลดอีกหน่อยได้ไหมพี่
ค่าตัวเพื่อนผมมันไม่ได้ถูกๆอ่ะดิชนเพื่อนผมทั้งสองรอบ
เดี๋ยวมันได้มามีราคากับเราอะรอเราจบ เอ็ม เค
เรียกแม่งสักยี่สิบเอ็มอะ
เรียกกายุบอะโอ้โหร้านแม่งก็คนเล่นเยอะว่ะ
อ้าวทำไมเรามีสี่วะไอ้เหนียวมีอะไรอะ
อยู่ในรถไม่เหรอ
รอผมไม่สบาย
เป็นไรไปไปหาไปหาเอ็มที่เมืองอื่นอะไอหลอด
ไม่ผมตัวร้อนไม่รู้เป็นไรนะ
นี่
ไม่หนักหัวจริงพี่มันตื่นเช้ามา
ต้องการครูเอ็มไม่
ต้องการครูปอบเปล่า
จะขอคำอ่ะขอขอคำปรึกษาไป
นะ
ไม่หนักหัวพี่มันตื่นเช้ามา
ทำไมว่าอะไรทับหัวมันหนักหัว
ไม่ใช่มันรู้สึกว่ามึนหัวเฉยแล้วก็ปวดตัวร้อน
ไม่แปลกหรอกมึงคุยกับสาวตรงแลนเขียวถึงเช้าอ่ะ
มึงรอคุยเขาขนาดนั้นอะ
พี่
ยืนกูเลือกรูปปั้นคุยกันไม่ใช่ยืนนิ่งแล้วก็แบบกดมัวกดแต่เอ็นอะ
พี่พี่หลอดไม่มีมีไม่ไม่เคยคุยกับใครยันเช้าไม่มี
น้ำตาล เอ้าแก๊งอะไรวะ
เอ็ม เค ว่ะ เอ็ม เค ว่ะ มันตีนั่น
ขอสิบเหตุผลที่พี่ตี
มาดิ
เช็ครีเฟกมึง
ขายเทสลากาชาใหม่ สิบสี่ เอ็ม โหจะหลุด
เบรกเบรกเบรก
เฮ้ย เสียงไม้กูแม่งดังเฮียวะ โอ้ เอาแตกหมดเลยทีม มาชุบหน่อยมาชุบหน่อยเฮีย
ก็อะไรอย่าง
ข้างหลังข้างหลังนู่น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  อ๋อตัวไอ้ชุบหมดแล้ว แล้วเลยแล้ว เฮ้ยหัวไม่แตกเว้ย
ผมไม่ลงนะบอกไว้ก่อนเลยผมไม่ลงยืนอยู่นั่นแหละ พี่หลอดตายนะ
ไม่ลงไหมอ่ะ เฮ้ยมึงจะลงข้างล่างลงนั้นได้ไหมอย่าไม่ต้องลงเอ้า
นึกว่าพี่จะไม่นึกว่าพี่จะวันนี้สลับตำแหน่ง
ไม่กูอุ้มไม่ติด ให้หมอไหม
หมอไหมให้หมอเขา
You never walk alone คุณจะไม่เดินอย่างเดียวได้แต่จะอับอายเป็นหมู่คณะไร้พ่ายสู่ไร้ถ้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแมนยูดีวะ
ตื้อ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 
<laughs>